สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาแก้ แก้เสื้อยืดนะคะ แก้เสื้อยืดเข้าทรงนะคะ อ่า เสื้อยืดนะคะ เราก็ เลาะแขนนะคะ เลาะแขนออกให้หมดเลย ตัวนี้ลูกค้าให้ ให้เอาคอเข้าด้วยนะคะ แบบคอมันยานกว้างไปเนาะ ก็ ให้เราเลาะออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย มันก็จะยานมากเลยนะ พอเลาะเสร็จแล้วนะคะ อ่า ด้านไหนที่มีสัญลักษณ์ มีสัญลักษณ์หมายถึงว่ามีตา มีอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะกากบาทไหลข้างนั้นไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเอา อ่า สัญลักษณ์นั้นอะ ใส่ตรงไหนนะคะ ทีนี้เราก็จะจับนะคะ ตะเข็บข้างนะคะ จับตะเข็บข้างขึ้นมาสองข้าง แล้วก็สลัดสลัดผ้าลงไปอย่างนี้นะคะ สลัดให้เนื้อผ้าเนี่ยลงมาที่สันทบให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จับไล่ผ้าที่มันกองอยู่ข้างล่างอ่ะ มันจะมีเนาะผ้ายืดอะเวลามัน มันเป็นมือสองมาแบบมือสองมือสามเละมาแล้วมันก็จะจะเป็นนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะเอาตัวที่พอดีมา มาให้เรานะคะ เราก็จะจับเหมือนกันนะคะ จับไหล่ เอ่อ จับตะเข็บข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็จับเส้นไหลตรงกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาวางนะคะ เราต้องการทำคอให้แคบนะคะ เราก็จะเอาคอล่างตรงนี้นะคะ เนี่ย เอาคอล่างของเสื้อตัวอย่างเนี่ยวางให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วเราก็จะเจียนช่วงไหล่ออกนะคะ ช่วงไหล่ ช่วงไหล่ที่มันเลยมาเราจะเจียนออก จับสันทบหน้าให้ตรงกันนะคะ แบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็หาชอล์กมานะคะ ติ๊กไว้นะคะ ติ๊ก ติ๊กในส่วนที่เป็นไหล่แล้วก็ รักแร้นะคะ รักแร้เราก็ติ๊กตรงไหล่ไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเปิดนะคะ แล้วเราก็ติ๊ก ติ๊กไปตาม ลักษณะของตัวอย่างนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ตรงข้างนี้เราก็ขีดไปได้เลยนะคะ นี่เป็นวิธีที่มันไม่ยากมากมายนะคะ มือใหม่ก็ต้องทำได้นะ ถ้าหากว่าทำลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ เวลาเราจะตัดนะคะ ผ้าที่มันห่อม้วนเข้ามาเราคลี่ออกให้หมดนะคะ คลี่ออกคลายออกให้หมด แล้วเราก็ตัด ตัดเพื่อเย็บ เพื่อเย็บหนึ่งตีนผีของจักรนะคะ ของจักรโค้ง เสื้อยืดจะใช้จักรโพ้งสี่เส้นทำนะคะ จะไม่เย็บก่อนแล้วก็มาโพ้งนะ ต้องต้องโพ้งไปทีเดียวเลย เพราะว่า เสื้อยืดนะมันมีความยืดหยุ่นเยอะ ถ้าใช้เย็บก่อนจากบางตัวมันจะ ได้มันจะขาดนะ เวลาเย็บนะคะ จากเราปรับเย็บผ้ายืดไว้ก็ยังเป็นเลยนะ เราก็เลย ต้องมีจักรโพ้ง อุตสาหกรรมหรือว่าสี่เส้นอะ หนึ่งหลังนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้คือตัวนะคะ เสร็จแล้วแขนนะคะ แขนเราก็ต้องมาเอาเข้าด้วยนะคะ แล้วก็จับนะคะ สันทบ ออกมาทางด้านถูกก็ได้ ทางด้านผิดก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ทางด้านถูกเนาะ จับจับแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแขนเสื้อ แขนเสื้อตัวอย่างนะคะ มาวาง วางให้ปลายแขนนะคะ ให้ปลายแขนเท่ากัน แล้วเราก็ใช้ชอล์กนะคะ ติ๊กส่วนที่ ที่เป็นใต้ท้องแขนแล้วก็ติ๊กติ๊กเอ่อรักแร้นะคะ วงแขนรักแร้ ไอ้ตรงนี้ใช้คำนวณเอาละ เปิดแล้วก็ใช้คำนวณเอา เสร็จแล้วก็ตัดเลยนะคะ ตัดเผื่อเย็บเหมือนกัน ก็จะขีบหัวแขนไว้ด้วยทุกครั้งนะคะ เผื่อตอนเข้าเราจะได้ไม่ต้องมาขีบ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาแขนเนี่ยที่เราเจียนไว้เนี่ยนะ มาเช็คนะคะ มาเช็คกับ ตัวเสื้อที่เรา ทำไว้นะคะ อย่างเงี้ย ถ้ามันเช็คได้แบบนี้ก็แสดงว่าแขนเนี่ยเข้าได้ เข้าได้นะคะ ถ้าแขนเล็กกว่าเราต้องตัด ข้างเนี่ยเข้ามาอีกนะคะ แล้วตัวเขาก็จะคับเข้าอีกหน่อยนึงนะ แต่ส่วนมากถ้าเราทำตามตัวอย่างมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ วิธีที่ การแก้ไข วางตัวเสื้อนะคะ ให้ตัวเสื้อใหญ่ให้เล็กเนี่ยก็มีแค่นี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็จะมีการมามาแนะนำแค่นี้ก่อน เพราะว่า จักรยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ก็มีเท่านี้แหละจ้า เอาไว้เวลาโพ้งเดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ คอยติดตามนะคะ ไปแล้วจ้า